กศน.ตำบลท่าคล้อขอนำเสนอ รายงานผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านวิชาการ กศน.ตำบลท่าคล้อมีการดำเนินการบริหารจัดการข้อมูล การรายงานผลการดำเนินงานผ่านระบบฐานข้อมูล ดี เมส เพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการเก็บรวบรวมข้อมูลสารสนเทศ ในการบริหารจัดการ พร้อมทั้งมีการรายงานผลการดำเนินงานให้สถานศึกษาทราบ และมีการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล เพื่อให้สอดคล้องกับบริบท สภาพปัญหา นโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานกศน.มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ การดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ และรูปแบบออนไลน์ทุกวันอาทิตย์ มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม คน เข้าสอบ แปดสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดห้าศูนย์ การดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจ หลักสูตรการถักมาคราเม่ เชือกแขวนกระถางต้นไม้ เชือกแขวนกระถาง และการทำดอกกุหลาบจากผ้าเครป เป้าหมาย สิบหก คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบเอ็ด คน วิชาชีพระยะสั้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำฝาชีแฟนซี เป้าหมาย สิบหก คน ผลการดำเนินงาน สิบหก คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการทักษะชีวิตการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า เป้าหมาย สิบหก คน ผลการดำเนินงาน สิบเจ็ด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะมูลฝอย เป้าหมาย สิบสอง คน ผลการดำเนินงาน สิบห้า คน และการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดล เป้าหมาย สี่ คน ผลการดำเนินงาน หก คน การดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล เป้าหมาย สิบ คน ผลการดำเนินงาน สิบห้า คน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนออนไลน์ เป้าหมาย ห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน เจ็ดสิบแปด คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน กศน.ตำบลท่าคล้อดำเนินการจัดกิจกรรมในชุมชน ประสานการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ บูรณาการในการทำงานร่วมพัฒนาชุมชน โดยการเข้าร่วมการประชุมการบูรณาการจัดทำแผน การประสานแผนพัฒนาในระดับพื้นที่ ในระดับอำเภอ ในระดับตำบล การขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วน โครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชน โครงการทำหน้ากากและเจลแอลกอฮอล์ งานส่งเสริมการเลือกตั้ง สสปชต และงานภารกิจอื่นๆ ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบลดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลท่าคล้อตั้งอยู่หน้าวัดท่าค้อใต้ หมู่ เก้า ตำบลท่าค้อ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นอาคารปูนชั้นเดียวสองห้อง ติดถนนมีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย มีความสะดวกสบาย มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีความสะอาดร่มรื่นสวยงาม ทั้งภายในและภายนอกอาคาร โดยการมีส่วนร่วมของนักศึกษาประชาชน และภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา เพื่อให้บริการแก่ประชาชนผู้มารับบริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศต่างๆที่เป็นปัจจุบัน สามารถสืบค้นหรือหาความรู้ได้ในรูปแบบต่างๆ เช่น ข้อมูลสารสนเทศผ่านระบบออนไลน์ใน Facebook Fanpage ข้อมูลสารสนเทศผ่านระบบออนไลน์ในเว็บไซต์ หรือข้อมูลสารสนเทศในกศน.ตำบลที่มีจุดเช็คอิน ที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้มาพบเห็น เช่น มุมด้านหน้ากศน.ตำบล ที่เป็นมุมที่ผู้รับบริการจะมาถ่ายภาพ มีป้ายกศน.ตำบลและบรรยากาศที่สวยงาม ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities กศน.ตำบลท่าคล้อจัดการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom มาสู่การปฏิบัติ นำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ สอง เว คือแบบพบกลุ่มและแบบเรียนรู้ผ่านห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom การเรียนการสอนผ่านห้องเรียนออนไลน์จะช่วยแก้ปัญหานักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มช่องทางให้สามารถเข้าถึงการเรียนรู้ ปรับการเรียนรู้ เปลี่ยนการสอน สามารถเรียนรู้ผ่านห้องเรียนออนไลน์ตามความพร้อมทุกที่ ทุกเวลา กศน.ตำบลท่าคล้อมีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ตรงกับความต้องการของประชาชน โดยการสำรวจความต้องการของผู้เรียน นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ความต้องการของประชาชน เพื่อออกแบบรูปแบบการจัดกิจกรรม สรุปผลการจัดกิจกรรม และรายงานการจัดกิจกรรมให้สถานศึกษาทราบ และมีระบบการติดตามผู้เรียนในการนำความรู้ที่ได้ไปใช้ ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลท่าคล้อได้มีการสำรวจแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญา และจัดทำทำเนียบแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ เช่น สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ผู้ใหญ่โชค เป็นสถานที่จัดกิจกรรม การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และการพึ่งพาตนเอง ลดค่าใช้จ่าย โดยการทำฮอร์โมนหน่อกล้วย การทำน้ำยาไล่แมลง และการเพาะเห็ดฟาง ประเพณีวัฒนธรรมไทยยอบ้านหาดสองแคว เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีประเพณีวัฒนธรรมสืบทอดกันมา เป็นเวลา สองร้อย กว่าปี พิธีล่องแพไฟของชุมชนไทยยอจัดขึ้นแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปี มีการประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ในพื้นที่เพื่อวางแผนการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลท่าคล้อ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าคล้อ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหาดสองแคว วัดหาดสองแคว วัดท่าค้อใต้ และโรงเรียนต่างๆ รวมถึงหน่วยงานเอกชนในพื้นที่ ซึ่งจะวางแผนการจัดกิจกรรมร่วมกัน ในการประชุมคณะกรรมการตำบล และการจัดเวทีประชาคมต่างๆ ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลท่าคล้อมีการนำเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ ในการจัดการเรียนการสอน การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีเว็บไซต์กศน.ตำบลเป็นสื่อกลาง และมีเว็บไซต์ของโครงการต่างๆ รวมถึงการนำ Google Classroom และ Google Meet นอกจากนี้มีการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ซี ที เพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน มีแอปพลิเคชัน กศน.พร้อมช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน เพิ่มช่องทางการติดต่อของครูผู้สอน มีสื่อการสอนที่หลากหลาย ซึ่งจะตอบสนองให้แก่ผู้เรียนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ที่มีปัญหาเรื่องระยะเวลาเรียนไม่พอ จะได้มีทางเลือกในการเข้าร่วมกระบวนการเรียนรู้ การจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยใช้พื้นที่เป็นสำคัญ ส่งเสริมผู้เรียนผู้รับบริการ ครอบคลุมทุกพื้นที่ ดำเนินงานภายใต้สภาพปัญหา ความต้องการของชุมชน ทำให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาโดยคนในชุมชน ตลอดจนเกิดพลังความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย หน่วยงานภายนอก ร่วมบูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงานจนบรรลุผลสำเร็จ ส่งผลให้ได้รับรางวัลเช่น กศน.ตำบลท่าคล้อได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสอง การประกวดสื่อวิดีทัศน์นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำสู่มาตรฐานการศึกษาของชาติสู่การปฏิบัติ สื่อสร้างสรรค์ปั้นอนาคตไทย สี่จุดศูนย์ Doc Thailand Media Award สองพันยี่สิบเอ็ด